สวัสดีครับผม Narming นะฮะ Narming จริง Narming สวัสดีครับผม Narming นะฮะก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องข้อคิด ที่ได้จาก ประเด็นของบอสและนนท์หรือทีมบอสทีมนนท์นะผมเห็นคนอื่นแชร์มาเยอะนะฮะแล้วก็จับเอาที่ประเด็นที่มันดีๆให้ข้อคิดจริงๆ horemone ภาค3รู้สึกมันจะให้ข้อคิดเป็นพิเศษนะฮะ ถือว่าถ้าเรามองได้เนี่ยแบบปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย ซึ่ง เรื่องนี้นะฮะมันเกิดขึ้น จากความขัดแย้งในการจัดงานกีฬาสีนะจนทำให้งานกีฬาสีนั้นถูกยกเลิกไป ซึ่งต้นเหตุก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลฮะนั่นก็คือ หัวหน้าคนในสภา ที่บริหารงานได้ไม่ค่อยดีเอง มันจึงเป็นมันไม่ใช่ทุกคนแล้วมันก็เป็นแค่บางคนที่บริหารงานได้ไม่ค่อยดีจากภาพรวมของ คนในโรงเรียนนะแต่จริงๆอ่ะงานในสภาบริหารได้ดีเลยนั่นก็คือเรื่องราวของนนท์กับบอสนะฮะก็ผมจะขอพูดในเรื่องของ ไอ้นนท์ก่อนก็แล้วกันซึ่งแน่นอนฮะกับเด็กหนุ่มที่ได้รับบทเป็นประธาน ผู้แสนจะใจดีนะฮะแต่บางทีก็ความใจดีของเขาอาจจะทำให้เขานั้นเดือดร้อนไปเอง จนทำให้ตัวเองนั้นเดือดร้อนก็ได้ อย่างที่โดนบอสเกลียดอะไรประมาณนั้นนะ ก็ด้วยความที่พี่แกเป็นคนใจดีจน ลืมคิดหน้าคิดหลังอะไรประมาณนั้นฮะเขาไม่ได้คิดเพราะว่าเขามีความเชื่อใจไงคือความเชื่อใจอ่ะมันไปก่อนแล้วอ่ะ คิดว่าเยลลี่ต้องเอาเงินมาคืนให้ได้แต่จริงๆแล้วฮะเยลลี่ก็เบี้ยว เลยทำให้นนท์ของเรานั้น ต้องผิดนะฮะแต่จริงๆเขาเป็นคนดีนะที่มีความใจดีแต่ก็คือสิ่งที่เราต้องการจากคนรอบข้างอยู่แล้วความใจดีแต่ว่าเราใจดีกับคนอื่นมากไปใจดีผิดคนมันก็ทำให้สถานการณ์พลิกมาเป็นเลวร้ายได้เหมือนกัน กับอีกคนนึงนะที่เราไม่พูดถึงคงเป็นไปไม่ได้นะก็เป็นคู่ประเด็นกันนั่นก็คือบอสนะ บอสเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะเชื่อในอุดมคติของตัวเอง ทำงานนี่ต้องเป๊ะ เฟะทุกอย่างและค่อนข้างเห็นใจ คนอื่นเห็นใจน้องๆบนสแตนนะฮะเลยคิดที่จะเอาร่มมาให้แต่ก็ จนทำให้เกิดการทะเลาะกันบอสเนี่ยจะเป็นแนวคิดที่แบบว่า เอาเงินมาให้น้องที่เต้นอยู่บนสแตนร้อนๆ เอาเงินไปซื้อน้ำให้น้องมากินดีกว่าที่จะเอาตังค์ไปซื้อชุดแพงๆจนแบบเกินครึ่งคือในหนังงบมันเกินครึ่งไม่รู้ว่าชีวิตจริงจะใช้ว่าถ้าอิงก็ขออภัยด้วยนะฮะก็แต่ในหนังเนี่ยมันใช้งบเกินจริงๆฮะก็ น่าจริงมันน่าสงสัยจริงๆแหละแต่ว่าด้วยความที่เป็นบอสนะฮะ ก็เลย โต้กลับไปจนทำให้เกิดเรื่องราวอย่างที่เห็นในหนังนะฮะ ก็ ครับ และตอนสุดท้ายนะ สิ่งที่หนังเรื่องนี้หรือผู้สร้างหรือผู้กำกับอะไรที่เขาเขียนบทมานะฮะ สิ่งที่เขาจะต้องการมอบให้กับผู้ชมของเขานะ นั่นก็คือ เขาต้องการจะบอกเนี้ยว่างี้ฮะ ก็เขาจะบอกว่า ความพอดีเนี่ยมันคือสิ่งที่เราต้องควรมีนะ เรามีความที่ใจดีก็ใจดีได้ คราวใจดีก็ต้องใจดีคราวอันไหนที่มันต้องจริงจังหรือมันไม่ได้จริง ๆ ก็ต้องจริงจังฮะ เหตุผลเพราะเราทำงานกับคนหมู่มาก เราทำงานกันเป็นกลุ่ม เราทำงานกันเป็นทีม เรามีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเหนื่อยมาพร้อมเรา เราจะไม่เอาแต่ใจให้เขาเสียแรงเปล่า เราจึงต้องเห็นใจแรงของเขาที่มาช่วยเราทำงาน แต่ว่าอันนั้นคือในส่วนของที่ผมได้ข้อคิดจากไอ้ นนท์นะ แต่ของบอสเนี่ยผมได้เหมือนกัน และข้อคิดที่ผมได้จากบอสนะ นั่นก็คือ ความเป็นคนทำงานแบบ โอเคอะทำงานได้มีระเบียบ แล้วก็ค่อนข้างคิดเป็นแบบแผนได้ดีโคตรโคตรนะฮะ ก็ สำหรับ การทำงานของบอสเนี่ยถึงมันจะมีการรุนแรงไปบ้างแต่เป้าหมายมันก็คือเพื่อโอบอุ้มทุกคนไว้นะฮะ เพื่อให้ได้ทำงานนั้นอย่างมีประสิทธิภาพ และจะขาดเขาคนนี้ไปไม่ได้นะ แต่ว่าบางคนก็ไม่ค่อยชอบเขาเพราะว่ามันเป็นตัวยุ่งอะทำให้ปัญหาเกิด แล้วก็ใช้ถ้อยคำแบบผิดเยอะไปหน่อย อย่างเช่นการแบบบอกเพื่อนเนี้ยบอกดีๆก็ได้ไม่ ต้องไปตะคอกใส่อะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็เลยทำให้บอสนะ ไม่ค่อยจะเข้าสังคมกับคนอื่นได้ยากหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่ดีคนหนึ่งนะ ถ้าเปลี่ยนนิสัยได้ก็จะกลายเป็นตัวละครที่หล่อดูหล่อขึ้นมาเลย แล้วก็ถ้าถอดแว่นอะไรเงี้ยทำหน้าตาดีๆเหมือนในรูปนั้นนะโอ้โหอย่างเท่ และนี่ก็คือข้อคิดทั้งหมดที่ผมได้จากซีรีส์ Hormone The Season Final นะหรือ horemone 3 นั่นเอง ก็ อยากแนะนำให้ทุกๆคนในประเทศไทยนะ ก็ติดตามซีรีส์เรื่องนี้หน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์และสะท้อนแง่คิดออกมาได้ตรงเป๊ะๆเลยนะฮะใครที่ติดตามก็ คงสนุกนะฮะ โอ้ยอิ่ม ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบการ วิเคราะห์เพียงเท่านี้นะขอบคุณที่มารับชมนะฮะ สำหรับใครที่อยากติดตามนะและนี่ก็เป็นแฟนเพจของเรานะ สามารถติดตามได้นะสามารถ search ไปเลยว่า Narming Studio มันก็จะขึ้นเป็นไอ้ผมสีน้ำเงินตัวนี้นะฮะเป็นมัสคอตผมเอง ก็เข้าไปกดไลค์กันเยอะๆนะฮะ แล้วก็ สำหรับช่องทางในการติดตามใน YouTube นะ เราก็มี Channel เหมือนกัน นั่นก็คือ Narming Studio นะ เป็น Channel ที่สร้างไว้นานแล้ว ก็ตอนนี้ สามารถเข้าไปกด Subscribe กันได้แล้วนะฮะ เข้าไปติดตามกันเยอะๆเลย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ เรานะฮะ Narming Studio จะขอ จบการนั่นนี่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ See you again เจอเปิล